ส่วนบรรยากาศการสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาวันที่ สี่ ในหลายจังหวัดยังเงียบเหงานะคะ แต่ว่าในกรุงเทพมหานครมีผู้มาสมัครเพิ่ม สาม คนค่ะ โดยผู้ที่เดินทางไปสมัครในช่วงเช้านะคะ ประกอบไปด้วยนายโคสิทธิ์ สุวินิจจิต อดีตผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้หมายเลข เก้า นายปิยชาติวีระเดชะทนายความได้หมายเลข สิบ นายนายมงคลประสาทเสรีผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อม และเป็นน้องชายของดร.ป่วยอึ้งภากรได้หมายเลข สิบเอ็ด ส่วนอีกคนคือนายชัยนิรันดร์พยอมแย้ม แต่ขาดคุณสมบัติเนื่องจากพ้นจากการเป็นสมาชิกภาพของพรรครักสันติไม่ถึง ห้า ปี จึงยังสมัครไม่ได้ รวม สี่ วันมีผู้สมัคร สิบเอ็ด คน ส่วนที่จังหวัดสงขลาช่วงเช้าวันนี้มีผู้มายื่นหลักฐานการสมัครเพิ่มหนึ่งคน คือนายสมยศโชติเกษมศรี ทำให้ สี่ วันมีผู้สมัครสวสงขลาแล้ว ห้า คน ส่วนที่จังหวัดยะลาตลอดช่วงเช้าวันนี้เป็นไปอย่างเงียบเหงา ยังไม่มีผู้มาสมัครเพิ่ม รวม สี่ วันมีผู้มาลงรับสมัครสวเพียง สาม คน คือนายอับดุลเลาะอายอแซ นายจิรพัฒน์ ฤกษ์มณีรัตน์ และนายอับดุลอายี สาแมง ขณะที่กกต.ยะลาคาดว่าการรับสมัครในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้ายจะมีผู้สนใจมาสมัครเพิ่ม